หวัดดีเจ้า วันนี้นะเจ้า จะปาไปผ่อนะเจ้า บ่ฮู้ว่าใผเกยปะก่อ ถังแท็งก์น้ำนะเจ้า ถังเก็บแท็งก์น้ำของเฮาเนี่ย เวลาเฮาซื้อบ้าน บ่ว่าจะในหมู่บ้านจัดสรรหรืออะหยัง บ่าเดี่ยวนี้เขาจะนิยมเป๋นถังกั๋นเจ้า ปะว่า เฮ้ย อยู่ๆ มันก็มีน้ำฮั่วออกมาเจ้า เหมือนกับว่าน้ำเนี่ย มันฮั่วออกมาจากถัง เหมือนถังมันแตกนะเจ้า แต่จริงบ่ใจ้นะเจ้า เฮาจะไปผ่อสาเหตุกั๋นเจ้า นี่เจ้า เป๋นตี้ลูกลอยเจ้า เปิดขึ้นตังบนเลยเจ้า จะเป๋นตี้ลูกลอยของแท็งก์น้ำนะเจ้า สังเกตว่ามันจะจ๋มนะเจ้า หันก่อเจ้า หัวมันจะจ๋ม ป๋ายก้านมันก็จะจ๋มนะเจ้า ซึ่งมันเป๋นบ่ถูกต้องนะเจ้า มันเกิดสนิมนะเจ้า นอกจากจ๋มแล้วมันยังเป๋นสนิมแหมนะเจ้าเนาะ นั่นเจ้า ต๋ามฮูปเลยเจ้า จะใดตั๋วนี้ วันนี้เฮาจะมาเปลี่ยนกั๋นนะเจ้า เฮาจะมาเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะเจ้า นี่สนิมเจ้า ก้านมันหันชัดเจนเลยนะเจ้า เฮาจะมาเปลี่ยนชุดมัน ก่อนอื่นเฮาก็แกะออกมาก่อนนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว ปอดีลืมเปิดน้ำทิ้งไปสักหน่อยเพื่อตี้จะได้ติดตั้งง่ายนะเจ้า อันนี้เป๋นตั๋วใหม่เจ้า เฮาก็ปันเทปพันเกลียวหื้อมันเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ นี่เป๋นตั๋วก้านมันนะเจ้า จากนั้นเฮาก็ประกอบ ก๋านประกอบก็ ถ้าเฮาเอาต่อตรงสีฟ้าออกมาตวยแม่นก่อเจ้า หื้อเฮาตั้งประกอบเข้าไปพร้อมกับไอ้ตั๋วหัวของลูกลอยเลยนะเจ้า แล้วก็ตั้งองศาหื้อมันจับต๋อนตี้เฮาเอาไปใส่ในแท่งเหมือนเดิมนะเจ้า นี่เจ้า นี่จะเป๋นก๋านประกอบหื้อผ่อก่อนนะเจ้าว่า เดี๋ยวถ้าเฮาเอาไปใส่ในแท่งแล้วเฮาจะประกอบประมาณนี้นะเจ้า แล้วก็ใส่ตั๋วหน่วยลูกลอยของมันนะเจ้า เจ้า ตั๋วนี้ลูกลอยมันก็มีหลายแบบเจ้า แล้วแต่จะเลือกซื้อกั๋นได้เลยนะเจ้า ตั๋วนี้มันบ่ได้ฟิกซ์เนาะ แต่ว่าตั๋วนี้เป๋นขนาด 6 หุนนะเจ้าเนาะ เจ้า พอจากหั้นเจ้า เฮาก็เอาตั๋วเนี้ยมาติดตั้งนะเจ้า เพื่อก๋านติดตั้งง่าย หื้อเฮาเอาก้านลูกลอยกับอันนั้นออกไปก่อนนะเจ้า กับตั๋วลูกลอยออกไปก่อน เฮาก็ติดตั้งนี่จะได้เสร็จต๋ามนี้เลยนะเจ้า หมุนเข้าตังบนเจ้า จากหั้นเจ้า เฮาก็จะเอาไอ้ตั๋วหยังก่อ ชุดก้านกับลูกลอยตี้เฮาเตรียมไว้เนี่ย เข้ามาหมุน หมุนเข้าไปกับตั๋วหัวลูกลอยนะเจ้า ต๋ามตี้เฮาเกยสาธิตหื้อดูก่อนตี้จะเอามาติดตั้งแล้วนะเจ้า หมุนหื้อมันแน่นๆ นะเจ้า หมุนๆ เจ้า เรียบร้อยเจ้า พอมันแน่นแล้วเรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะลองไปเปิดน้ำกั๋นนะเจ้า เช็คระบบน้ำกั๋น ตั๋วนี้ก็คือเฮาปิดวาล์วน้ำขึ้นแท่งไว้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเปิดวาล์วน้ำขึ้นแท่งนะเจ้า เปิดเรียบร้อยเจ้า นี่ตั๋วนี้ลูกลอยตี้เฮาตั้งไว้เนี่ย ระดับน้ำเนี่ย มันต่ำกว่าลูกลอยตี้เฮาตั้งไว้นะเจ้า น้ำมันก็จะเข้าโดยอัตโนมัติเลยนะเจ้า เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันเต๋มนะเจ้า มันเถิงระดับลูกลอยตี้เฮาตั้งไว้เนี่ย น้ำมันก็จะหยุดนะเจ้า เดี๋ยวสมมุติดูนะเจ้าว่าประมาณไหนตี้ลูกลอยเฮาตั้งไว้ นี่ขออนุญาตเอามือเข้าไปแทรกเลย เพราะคงรอบ่ไหวนะเจ้าเนาะ เจ้า นี่เฮาก็ประมาณนี้เจ้า เฮาตั้งลูกลอยไว้ ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นเถิงระดับนี้แล้วนะเจ้า น้ำลูกลอยมันก็จะตัดนะเจ้า พอเกิดลูกลอยน้ำมันต่ำกว่าระดับลูกลอย มันก็จะปล่อยน้ำเข้าโดยอัตโนมัตินะเจ้า ตั๋วลูกลอยนี่ก็จะมีอายุอยู่ประมาณ 6 เดือนเถิงปี๋นะเจ้า แล้วแต่เจ้า นี่เรียบร้อยเจ้า ไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยนะเจ้า หวัดดีเจ้า